หลายเป็นได้ละแม่นี่
โอ้ยสามสิบ สามสิบหน่อยหน่อย
เอามาส่งเพิ่นบ่
อืม
ไผนอซื้อเนาะ
บ้านนะ
โอ้ตะเทิกหน่อย
อืม เอามาเลี้ยงครับ
อืมงัวเลี้ยงงัวคอกบ่งัวตลาด
เลี้ยง วัวคอกวัวค่อยเลี้ยงไว้นี่แหละ
งัวอยู่คอกเจ้า
อืม
เจ้าอยู่บ้านไหนเนาะ
บ้านโนนสูง
บ้านโนนสูง
นอนตาล
หลายบ่งัวอยู่เจ้า
บ่มีหรอกค่อยเลี้ยงทีละตัวสองตัว
โอ้มีสองตัว
จะซื้อบ่ครับ
จะขายให้
ใช่ละเจ้าของคนอยู่ใช่ละ
ของท่านไปให้งานแล้วนะนี่แหละ
บ่ เด้อพี่น้องเด้อเพิ่นเอางัวมาส่ง
ครับ
เขาคอกนี่ ใช่ละเจ้าของคนไปใส่
ไปเฮ็ดงาน
เฮ็ดงานแล้ว
บอกให้คอยมาเอาเบิ่งเด้อว่าซั่น
บ่
ขี่จักรยานพัฒนา
โอ้ใส่ละหญ้ามัน
เฮ้ยเจ้าคือว่าสู่ผูกเสากลางเห็นไหม
ฮะ
ตรงเครื่องเทิมเนี่ยเสากลางเครื่องกลาง เออนั่นล่ะ เกี่ยวหยาบไปสิไปหน้าเฮ็ดทางเก็บผักเสีย
มันมันอันมันขึ้นลงไปนี่เป็นสัตว์ลงไปนี่
มันสมเรียบร้อยแล้วครับ
สมแล้ว
คล้องแล้ว
สมบางยังไว้
สมเละ
โอ้สมเล่
หมูหัน
หมูหมู
เจ้าเห็นยังครับเจ้าหาวัวขายบ่หรือยังไง
เบ็ดเสร็จ ฮะ
เจ้าหาวัวขายบ่
คอยหาทายงัว
ตายมั่ว
บ้านเจ้าอยู่บ้านบ้านนึงสูงหมดติ
อืม
หลายบ่งัว
บ่บ่หลายหรอกค่อยบ่เลี้ยงหลาย
ขายไปนำ
เออ
อืม
เอาไปซื้อแล้ว ค่อยเมค่อยยังซื้อต่อให้เลยเมื่อกี้นะ เมื่อวานในท่านเราย้อนกลับมาพอดีใส่รถท่านมาให้ด้วย
เจ้าซื้อมาบ่แม่นี่
ซื้อมานานแล้ว
โอ้มาเลี้ยงไว้
เลี้ยงไว้ ตาจะซื้อมาขายรถหมดให้ขายหรอกทุกวันนะราคามันรู้กันหมดแล้ว
อืมมันเบ็ดเสร็จเท่าไรกันแน่ราคา
สามสิบปลาย
ปลายเท่าไรปลายสามพันบ่
อ่า พอซื้ออยู่บ่
เออก็ราคานี้ล่ะงัว
ใช่เพราะว่ามันท้องพร้อมนะ
อืมมันท้อง
ไปหาตลาดก็บ่มีเนี่ยตัวนี้น้อยสามหมื่นอ่ะ ไปเลาะเบิ่งเอาใช่บ่ล่ะ
มาจากหรอกผมมาจากน้ำมั่ว
อืม
เขาบอกว่าเขามาเบิ่งกดเขามาซื่อ
ท่านโทรมาบ่
เออเออจุพุ่นแล้วแล้วขี่จักรยานมาหาข่อย
เอาเราไม่แกไม่ได้ไปทำงานบ่
ไปแล้วจังว่าบอกว่ามาเบิ่งงัวมาเบิ่งงัวอันเกี่ยวหญ้าใส่คอกให้ได้เด้อมันว่า
เอาเกี่ยวมาหญ้ามาใส่
แล้วแกไปทำงานแล้ว
เออเขาก็เลยกลับมา
เกี่ยวหญ้าใส่ให้มันเลยครับ
เกี่ยวมาหญ้ามาใส่มันสิมันนั่นตื่นได้งัวมาใหม่อย่าปล่อยเด้
มันจะได้อยู่ เออ
ต้องอยู่เฝ้าเด้เนาะ งัวงัวมาใหม่อย่าป๋าอยู่ผู้เดียวเด้
แม่นบ่ต้อง
เออต้องต้องต้องเบิ่งมันตลอดเด้
เออเจ้าก็อยู่ก่อนวันนะ
ให้มันลึงให้มันลึงซะก่อนเด้
เนี่ยเนี่ยเนี่ยหญ้าเนี่ยเกี่ยวให้กินแล้วมันกินหญ้ามันนอนแล้วมันก็อยู่หรอก
เออนี่ล่ะก็เที่ยว เที่ยวไปเที่ยวมาเอาว่ามันว่าเอามาขังไว้แล้วหนีไปแล้วโอ้ยงัวมันบ่ลึงคอกมันเต้นเด้
ง่วงมาใหม่ ใช่มันยังบอกเคยอยู่
มันสิเต้นอย่ามันคลองนี่แล้ว มันเที่ยวน่ะเสียกพันขาล่ะข้อสักลงเด้นั่น งัวใหม่
เกี่ยวให้มันกินรสหญ้าน่ะกินดีโพด
โอ้หญ้าหลายโพดแล้ว สามสิบเด้อพี่น้องเด้อสามสิบไป
ผสมเรียบร้อยแล้วใบสมค่อยจะให้ให้แล้วมัน
ใบก็มีแมันบ่ ทานแล้วมัน
เพราะว่ามันผ่านแล้วเพราะว่าสองเดือนแล้วอ่ะบ่ขึ้นบ่อย่างอ่ะ
โอ้ บ่
มันจะมีอย่างวัวมีแต่เร่งอาหารอย่างเดียวเหรอ
เออยานี่ก็
ขนาดค่อยบอกให้ให้กินทำเนี่ยนะ
บ่
กินทำแล้วตาจิกลึก เจ้าเกี่ยวหญ้าให้มันกินเลยวัวกินหญ้าดี
โอ้ยกินดีแต่น้องงัวมัน
ไม่ใช่วัวมาจากตลาดว่าวัวมาอยู่นี่นานแล้ว
งัวอยู่คอกนานแล้วติ
อืมถึงมา เรียกว่าจะบ่ขายหรอกพอดีค่อยว่าจะขุนวัวแล้วเขาค่อยจะขายเนี่ย
อืม
จะเลี้ยงวัวขุนนะไม่อดนะ ลองเปลี่ยนแผนดูหรอก เกี่ยวให้มันกินเลยเหรอครับกินหญ้ามันคุ้นแล้วมันก็ บ่หวนหรอกครับว่าถ้ามันฮ้องมันฮ้องแล้ววัวนะใช่ป่ะล่ะ มันคิดถึงหมูแล้วฮ้องบอบอเหรอ
บ่ห้องดอกมันอันนั้นดอกงัวมันหูอยู่
วัว มันเป็นวัวเลี้ยงง่ายอยู่
งัวเลี้ยงง่าย มันก็ยาวลำโตมันยาวอยู่ แต่ก็จะขาหน่อยนิดนึงธรรมดามันงัวนี่มันเป็นสิละ
โอ้ยโคราชเนาะ
อืมมันก็
เบอร์อย่างเบอร์โทรเจ้าอะจดให้หน่อยมีปากกาบ่ วันหน้าจะให้ไปลงเฟซให้หน่อย
เปิดโทรไผล่ะ
เบอร์โทรเจ้าแหละ
เบอร์โทรเจ้านั่นล่ะ
บ่
แต่ได้ขายก็จะมีค่าลงอยู่หรอ
เออไม่ยากดอก
ค่อยได้เห็นคนใกล้กันค่อยมาอยู่นี่เขาอะ
เฮียนเจ้าอยู่เชิงใดหม่องบ้านเจ้า
เจ้าอยู่บ้านอย่างไรนะ
นี่บ้านข่อยละนี่
เจ้ารู้จักตาฮอตบ่
หูจัก
ใกล้ๆกันแหละ ค่อยมาอยู่นี่ก็ย้อนตาฮอตแหละตาฮอตไปทำงานกับค่อยแต่ก่อนอ่ะ
เจ้า โอ้ ไปถามต้องฮอดกูหูจักเนาะ
เออถามเพื่อนนี่ก็รู้จักมีแต่เครือญาติกันเลย
บ่
ก็ได้มาเป็นเขยอยู่นี่แต่ปกติค่อยเขาลมนั่น
เจ้ามีงัวขุนบ่ขุนแบบงัวถึกงัวผู้
ค่อยกำลังจะขุนน่ะกำลังจะเข้ากลุ่มกับไอ้อดน่ะ
มีโอ้
ค่อยขี้ขายออกนี่ค่อยจะเลี้ยงวัวขุนปกติค่อยจะไม่ขายเลยนะ
บ่
ว่าเป็นวัวให้ลูกดีค่อยตั้งใจจะเอามาเลี้ยง นู่นนะกรด้วยนะยาย
อืม
วัวใหญ่ๆนั่นแหละ เจ้ามาใส่รถกินทั้งวันวัวตัวเนี่ย ตกเย็นมาให้ตกใจเลย
บ่อยู่มันบ่ล่ะ
ถ้าวัวตัวเดียวเนี่ยมัน
ผมมีกระดิ่ง
ถ้าเงียบไหลแล้วมันหูแว่ว ถ้ามีอะไรนิดหน่อยมันจะตกใจไง
อ่า เอากระดิ่งมาใส่
ถ้ากระดิ่งมันก็จะกล่อมหูมันอยู่ดิ้ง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 อยู่นะ
เออ
เอามาเลยค่อยจะใส่ให้
แต่นอกกระดิ่งบัด
มันงัวตัวเดียว
ไปไปเอา
คือควายควายนี่เต้นหน้าเต้นหลังจนบ่มีกระดิ่งใส่คอมัน
ฮะ
เขาโทรมาเดี๋ยวเขาโทรบอกเขาไปดูวัวเดี๋ยวไปเอาแว่น แม่ลูก
อยู่ไสล่ะ
ขายไปไหนล่ะ
ฮะ
อยู่ไส
เขาว่าหกสิบบอก
อยู่ไส
อยู่ดงสวรรค์นี่
ดงสวรรค์
เออเขาโทรมาว่าหัน
โอ้
บ่อื่นแล้วถ้าราคานี้
ฮะ
ถ้าราคาหกสิบลูกบ่อื่น
แม่ลูก
อยู่บ้านก็มีแม่ลูกกับหกสิบอ่ะแม่ท้องด้วย
ว่าไผล่ะ
ฮะ
ฮะ
ตอนเห็นหาเห็นคือว่ามีงบแบบนี้
สม เราก็โทรมามาหันนี่นะ
หกสิบแล้วบ่อื่นอยู่บ้านก็มีเนี่ยแม่ลูกห้องด้วยจ่อยเด้อ หนาตึ๊บลูกมันน่ะ นี่ถ้าเรียกลำแล้วอ้วนบึง
เอามันไม่ลูกมาที่หนึ่งเลยสบนนี่
วัวลูกหนึ่งเนี่ยนะดูยังสดอยู่เลยแค่หก
เอา นึกว่านึกว่ามันงัวสาว
แค่หกได้ลูกมาตัวหนึ่งแล้ว
โอ้ยนึกว่ามันงัวเป็นสาวบ่แม่นงัว
วัวยังแค่ไม่เต็มเลยเนี่ย
ฮะ
งัวลูกหรือติ
วัวแค่หก โอ้ยลูกมันนี่ค่อยการันตีเลย
โอ้งัวเคย
ฮะ
ค่อยซื้อแยกกับหมูเขาหมูเขาลูกมันไป
ได้ลูก ลูกมันใหญ่ปานใดแล้ว
ลูกมันได้หกเดือนเขาขายไปสองหมื่นห้านะ หันออกนมซ้ำเลย มาอยู่กับค่อยได้สองอาทิตย์ขึ้นผสมตั้งแต่วัน ที่เท่าไหร่หกเก้าพันวา ก็เบิ่งไม่ใบสมก็ให้ฉันไปเลย
เออกระสมผ่านละค่ะอยู่
ค่อยว่าจะขุนวัวค่อยเลยขายนะปกติค่อยจะไม่ขายนะค่อยว่าจะใส่เล่ไว้ค่อยเอาลูกมัน
ตัวมันงามบ่
เออ ราคานี้ค่อยบอกกดดันซ้ำ
ง่วน ง่วนพี่น้องอีกท่อนาทิต
อยู่บ้านใดเนาะ
หกสิบห้า
บ้านใด
โอ้ยหนาแม่มัน
อยู่บ้านใด
มันเกินสามจะเลี้ยงวัวขุนนะไม่อดค่อยเลย
หกสิบห้าลูกมันก็โลเลตัวแม่งามคืออย่างนี้
ค่อยจะเลี้ยงวัวขุนค่อยเลยขายออกนะ
แต่ว่าแม่มันน่ะใหญ่บ่มีหม่องตีแม่มันนะ
อืมเขาห้องไรปานใด
เออบ่เป็นอย่างหรอกนะ
หกสิบห้าเขาสิขายงัวคอกดิ
เขาห้อง โอ้ หกสิบห้า
มันงัวซื้อมาดิ
เดี๋ยวหญ้าให้มันกินรถมีหญ้าให้กิน
แต่แต่แต่ว่ายังบ่ขายแม่นบ่
เออได้ลูกสองตัว
กินทั้งวัน
เออ
ลูกสองตัว ตัวตัวที่สองนี่แหละบาทนี้เขา
เดี๋ยวมันหกโวกเฮกเวกแล้วใช่ป่ะล่ะ มันร้องแล้ว
แม่นอยู่ เออ
โอ้ยลูกมันน่ะหกเดือน
อันมันผ่านแล้วบ่ว่าดอกอย่าตัวหายกันเท่าเลย
เอาบัวในตัว
อืม
อันตัว
หมูค่อยก็จะเอาไปอยู่
อันตัวเอาไปส่งฮอดเฮือนไปแล้ว
ว่าแล้ว
เออ
<laughs> จูงไปส่งลัดทงไปเลยเด้เห็นเฮียนอยู่
จะ จะจัดการให้หรอก
เออเห็นเฮียนอยู่
อ่า
ค่อยบอกว่าอยากขายซ้ำทีแรกอะ ลูกมันมีที่ไหนเอาหกเดือนขายได้สองหมื่นห้าแม่ตัวสำเนีย
แม่น เพราะว่างัวแม่สาวเด้อ
เอาใครก็ว่าแม่สาวแล้ว ค่อยกันเห็นลูกมันนี่เหรอค่อยถึงกล้าซื้อน่ะ
แม่นบ่
เออซื้อจ่อยๆได้มันลูกกินนมอยู่อะ
เออ
วัวซื้อมานานแล้วใช่ป่ะล่ะ ทำกินทั้งวันทั้งคืนเลยครับ
สามหมื่นสามบ่ติ
เออ
โอ้
หาไหนได้เอาเจ้าไปเบิ่งตลาดวัวห้องอะ
เออ
ตอนค่อยหาค่อยก็วิ่งหาป่วนคือกันเนี่ย
ว่าท้องท้องเดือนหนึ่งเนาะ
ท้องเดือนหนึงบ่นี่
บัวเดือนแล้วสองแล้วเหรอ
สองเดือนเพิ่นว่า
บ่
เป็นไดพี่น้อง
ตั้งแต่เก้าพันวา
สามหมื่นสามหมื่นสามพอฟังบ่พี่น้อง เพิ่นซื้อมาลงคอกใหม่
มันก็พอฟังเลย
อืม
ไปเบิ่งตลาดใส่กัน สีก็สามหมื่นสามตัวน้อยๆค่อยมาไว้รอขุนนะไม่อดเลย
ตัวแม่กับคนบ่คู่มือนี่
ตัวเมียบอกขุน เขาบอกรับ กินหญ้าดีวะน่ะวัวเพิ่งแค่หกเดือนน่ะ
เอาไปลามมันหมู่โลด
อย่าเพิ่งไปลามให้มันคุ้นก่อน
เดี๋ยวมันคุ้นมือคุ้นซะก่อน
ว่าเว้าพื้นกับมันคุ้นน่ะแหม
คุ้นจักมือสองมือ
เออ
มันคุ้นจักมือ
มันคุ้นคอกก่อน
ก็ไปใส่กับวัวเจ้าเลย
สองมือละไป
คันใหม่ๆมาไปลามบาดนั่นบ่มีอันเออใครไม่มีหมู่ก็ใครอยู่ดอกใครแบบบ่มีหมู่นั่น
ให้มันรู้จากบ้านจากช่องก่อน
เออ
เออ
วัวตัวเดียวเกี่ยวหญ้าให้กินก่อนก็ได้แล้ว
คือควายเดี๋ยวมาน่ะบ่มีหมู่น่ะมีแต่ทาแลนนั่น
ใช่
เออ
มันหลุดมือแล้วจะยาก
เออโอ้ย
เอาปุ๋ยมาหว่านหญ้านี่ปุ๋ยมาหว่านถ้าคนเนี่ยมันตัดเอามันกิน
มันเป็นวัวเลี้ยงง่ายหรอกค่อยบ่ได้ดูแลดีเท่าไหร่เนี่ยมันอ้วนขึ้นอ้วนขึ้น
ถ้ามันกินยาดีมันก็เลี้ยงง่ายก็อ้วนดี
พอสับ โทรศัพท์ไอ้เครื่องเก่าค่อยมันเสียมันมีรูปตอนค่อยซื้อมาอยู่จ่อยๆนั่นแหละ
ลูกมันบอก
รูปมันเนี่ยรูปค่อยถ่ายไว้ ตอนที่เราเอามาลงรถ
แม่ได้สว่าม่านนั่นตอนได้ดีว่าไปเบิ่ง
ตายแล้ว